สบายดีสบีดอย พอกันอีเนาะกับตีฮิตจุกกู้สตูดิโอนะวันนี้ก็มากินฮะมากิน มากินงานเลี้ยงเออเลี้ยงยังก็สั่งเถอะนะพี่น้องเนาะอ่ะขอกินไปก่อนมื้อนี้เนาะ <laughs> อ่านี่ก็เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ใจดี ให้กินฟรีสืบมื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้กินฟรีว่าสั้นแต่เงินเดือนบ่ขึ้นเลย <laughs> อ๋อเนาะอ่ะกินฟรีก็กินฟรีมื้อนี้เนาะ <laughs> สิกินมันสวบมันหมดเลยพี่น้องเลยอืมอืมอ่าอ่าอ่ามาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน กินทำได้ฮะอืมก็มีหมูเนาะมีหมูอีกคนมากินนำกันพี่น้องนี่ งาม งามงามอืมอืมอ่ะจำยังฮะ สตุกหรือสเต็ก <laughs> จำแจ่วปลาแดกบ่หันโอ้แจ่วปลาแดกเนาะเอ้าได้ปลาแดกกินกับสเต็กโอ้โหมันแซ่บบัดนี้พี่น้องอับ อ่าเป็นยังไงฮะคุยเข้าไปคุยเข้าไปพี่น้องเอ้ยอ๋อ บอกถึงสเต็กนี่เนาะ <laughs> คุยกับปลาแดกสุดยอดเลยอันนี้ก็กุ้งอ่ะอ่ำ คุยกับไปปลาแดกเนาะ แจ่วปลาแดกเฮ้ยอ่า อย่าฝ่าบังอับ อ๋อสุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดเลยหมดนี้เนาะ ของฟรีบ่มีไหนโดก <laughs> อ่าฮะมื้อนี้ก็ตีฮิตจุกุสโรได้มาเบิ่งเนาะนี่ก็ปูบักใหญ่เนาะ <laughs> ปูบักใหญ่เนาะก็ปูนาบ้านเฮาบ่น้อยเนาะก็สิบ่คือเนาะอันนี้ก็ปูสีเอ้ยปูทะเลพี่น้องเอ้ยอ่ะโตบักใหญ่เนาะถ้าเป็นปูนาจะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย อ่ะแกะออกก่อนค่อยๆแกะนะอืมคุยกับ แจ่วปลาแดกที่เอามาจากบ้านเมื่อกี้เนาะเอามาจากบ้านเมื่อกี้เนาะแจ่วปลาแดกอ่ะคุยกับปูทะเลจะเป็นยังไงพี่น้อง อ่าอ่าชิมมาก่อนนะอืมใช่ได้ใช่ได้เนาะพี่น้องใช่ได้ใช่ได้เออรสชาติก็บ่แตกต่างกับปู หนาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าปูกัดเข้าว่าได้ เอา เอาจีกเข้าไปเข้าไปอับ อ่ะพี่น้องต่อเนาะพี่น้อง <laughs> เอากินต่อพี่น้องเอ้ยอับ อ่าสุดยอดสุดยอดหมูก็กินน้ำกันนะอ่ะบ่ต้องโซ่หลายเนาะงัดไปไหม ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วทางพี่น้องทางบ้านฮู้บอกว่ามันแซ่บเลยเนี่ยคุยกับแจ่วปลาแดกมันโหยพี่น้องเลยเนาะ ฮ่างับ เอาแกมมันนี่กินสเต็กด้วยกินปูด้วยกินปลากันแน่พี่น้องอ่ะอ่ะสเต็กกันเนาะอ่ะมันนี่ก็ปูหันไปแล้วเกม หมดไปหลายโตพี่น้องเลย อืมอ่ะ อืมอืมคุยปลาแดกนี่สิบ่แล้วเอ้าแจ่วปลาแดกสิบ่แล้ว ครับอืมสตุ๊กเอ้ยสเต็กเนาะสเต็กคุยกับแจ่วปลาแดก อืมเฮา กุ้งโตบกใหญ่เนาะ <laughs> บ่ต้องแก่ดอกอืมพี่น้องนะ อ่ะเข้ามาเข้ามาพี่น้องนะอ่ะ อืมคุยกันไปแจ่วปลาแดกกับสิเบิดได้พี่น้องเลย อับ โอ้โห รสชาติ สุดยอดอีดีพี่น้องนะ อ่าอ่ะสเต็กสเต็กไปมันก็บอกนะแม่บอกว่าแม่กินอย่างเดียวนะ อ่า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 อืม อืมคุยอัพโอ้กุ้งกับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยมันเข้ากันอำลำ อ่า อืมเอาต่อพี่น้องเอาต่อเนาะอืม ของฟรีมื้อนี้ของฟรีนะพี่น้องงานเลี้ยงงานอย่างกับบ่ฮู้เลยเจเพิ่นใจดีขนาดมื้อนี้ให้กินอ่ะ คุยกันไปอัพอืมหมดจากโลเลยโตนี่จากโลแล้วอืมอืมจากโลแล้ว ฮ่าฮ่าอ้าวคุยกันไปอัพ อืม อืม มันแซ่บมันมันมันอ้ายบ่ฮู้ว่าห้องน้ำอยู่บ้านสิว่างบ่เนาะเนาะกินอย่าขี้แตกเมาเด้อ สิบโลแล้วบ่โตนี่ อับ แจ่วปลาแดกก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะแคนปลาแดกเอ้ยแคนเจียวแคนปูอืม อืม อ่ะ อืมมันแซ่บนะมันแซ่บหลายแซ่บบ่ดีมื้อนี้ <laughs> แซ่บคักฮะ อืมอยากลองบ่ฮะอยากลองก็มากินน้ำเลยพี่น้อง อ่า อืม อ่ามัน สุดยอดอะดีมันเนาะเชียดเชียดเชียดพี่น้องเชียด มื้อนี้งด แอลกอฮอล์เนาะขอเป็นโค้กบางบางพี่น้องเออ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วนะพุงกลางเลยพี่น้องอ่ะขอลาสำนี้ก่อนเลยพี่น้องเด้ออ่ะขอลากันเด้อพ้อกันใหม่ในคราวหน้า อ่ะสบายดี